ผู้เชี่ยวชาญกัมพูชาอ้างอนุทินหวังกู้คะแนนเสียงต้นเหตุปะทะริมชายแดนนะครับอันนี้เป็นสำนักข่าวอิสลา ก็ตอนนี้ก็มีการยิงกันที่ชายแดนนะครับ นะครับใครที่เป็นพวกชาตินิยมก็ต้อง เป็นไงนะครับก็ชาตินิยมก็อยากให้มีการประทะ อยากให้มีการบุกไปถึงพนมเปญนะครับบางคนบอก อยากให้ยึดกัมพูชาไปเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านนายกอนุทิน นะครับนะแต่เป็นคนที่เด็ดขาดนะครับสั่งยิงสั่งบุกอะไรต่างๆนี่คะแนนเสียงอาจจะกลับมาก็จะได้คะแนนเสียงจากพวกชาตินิยม เราจะเห็นคำพูดของท่านนายกบอกว่าหมดเวลาเจรจาหมดความอดทนนะครับไม่มีคำว่า joint declaration ไม่มีแถลงการร่วมไม่มีอะไรต่อไปแล้วบุกอย่างเดียวจุกรูนายกก็ต้องไปแนวนี้แหละครับ ถ้าไปแนวอื่นก็ นะครับคะแนนเสียงก็จะไม่ดีเพราะนั้นใกล้เลือกตั้งแล้วน่าเชื่อว่าก็จะมีการยุบสภาประเดือนประมาณเดือนมกรา นะหลังจากผมกลับจากเยอรมันมาก็คงจะคงจะมีการยุบสภาไปแล้ว นะผมไปเยอรมันยี่สิบเจ็ดธันวาไปเยอรมันไปออสเตรียไปสวิต นะนะครับแล้วก็ไปเช็กโกสโลวาเกียหรือไง ไปหลายที่แล้วกันจำไม่ได้ นะครับนะมันอยู่ไหนเอกสารเอกสารเนี่ย นะเออนะฮะ เออไปหลายที่หลายทาง อืม อืม เออนะครับนะ นะครับไป ไปหลายที่หลายทางนะครับก็คงจะไปเจอ เอฟ ซี กันที่เยอรมัน Guten Morgen นะครับเนี่ยไปหลายที่นะ เนี่ยผมไปอะไรบ้างเนี่ยเยอรมันสวิตออสเตรียเช็กโกสโลวาเกียฮังการี โอ้ โอ้สายการบินอาหรับเอมิเรตส์ครับเนี่ยบรรยากาศในยุโรปเนี่ยสบาย นะเยอะแยะนะ สถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะผมก็ไป หลายรอบอยู่แล้วนะครับยุโรปเนี่ยเยอรมันนี่ก็หลายรอบนะฮะไปดูปราสาทปราสาทนะฮะ ไปดูสนามบอลฟุตบอลอาริอันอารีนาอืมนะครับ เอ่อปราสาทในในอ่านะครับ นะครับที่อ่าไปมูนเซนนะครับก็มิวนิกนะฮะ ไปเมืองซาบวกไป โอ้โหเยอะแยะ นะครับบริอ่าไปเฮาสตัดอืม นะเยอะแยะนะครับอืมเซนต์วูฟกัง นะนะครับสาธารณรัฐเช็กอืม นะครับเมืองปราสาทเช็กที่นี่มีพวกนักสืบเนี่ยเมืองนักสืบนะ สะพานชาวเมืองปรากเมืองอะไรโอ้ไปหลายที่นะ นะครับนะครับใครอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันนะครับ และการไปเที่ยวต่างประเทศก็อันดับแรกก็ต้องหนึ่งมีเวลา นะครับต้องมีเวลานะครับผมมีเวลาเพราะผมว่างงานแล้วนะครับว่าคนแก่อายุหกสองหกสามแล้ว ว่างงานสองต้องมีตังค์ นะครับต้องมีตังค์นะครับถ้าเรามีตังค์เราก็จะเป็นไง ไปไหนมาไหนสะดวกเพราะฉะนั้นเราแก่แล้วต้องมีตังค์อย่างผมก็เป็นคนที่ก็มีตังค์เนี่ยแต่ไม่ได้คนรวยหรอกแต่ไม่ใช่คนจนคนชั้นกลางก็มีตังค์ไปเที่ยวได้ทั่วโลกแค่นี้พอแล้วมีเงินซื้อวาวกินได้ทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นก็แก่แล้วก็ต้องพักผ่อน นะครับมีอะไรที่เรายังไม่ทำอีกก็ทำทำซะไม่นานเราก็ตายแล้ว ส่วนประชาธิปัตย์นี่ก็อาศัยกระแสน้ำท่วมนี่แหละ นะคนที่วิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกอะไรตรงนี้ก็อาจจะตรงนี้แต่แต่จะได้สักเท่าไหร่นะเราก็ไม่รู้อะแต่ถ้าถามผมก็มี นะพรรคที่น่าจะมีคนเลือกตั้งภูมิใจไทยพรรคประชาชนเพื่อไทยกล้าทำมีแค่นี้นอกนั้นน้อย นะครับส่วนประชาธิปัตย์จะอาศัยกระแสน้ำท่วมจะได้ไหมจากความภูมิใจจากความไม่พอใจเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่แล้วมันจะสามารถ ทำให้ประชาธิปัตย์ขึ้นมาได้หรือเปล่าไม่รู้ นะอย่างในกรุงเทพนี่ก็ส้มอยู่แล้ว นะผมเชื่อเลยส้ม คราวที่แล้วก็ หมดทุกเขตยกเว้นอยู่เขตเดียวลาดกระบังนะเพื่อไทยชนะไปสี่คะแนนคราวต่อไปก็คล้ายๆกัน นะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ช่องอาจารย์เดชาขอบคุณครับสุปราณี นะครับเนี่ยนะครับก็ก็ดูกันต่อไป ชวนหลีกภัยยังจะลงสสอีกสมัยหน้าก็ก็ว่ากันไปนะภาคใต้ก็ต้องดูว่า อ่าพอคนไม่พอใจเรื่องการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลแล้วเนี่ย เอ่อจะทำให้คนไปเลือกประชาธิปัตย์ไหมเออแค่นั้นแหละ ก็แค่นั้น อืมนะครับบางคนนะครับก็คือสถานการณ์ก็ประมาณนี้อันนี้คือเราพูดความจริง นะครับอืมอืม จุกรู อืมส่วนพรรคพวกชาตินิยมอะไรต่างๆพรรคทหารอะไรนี่มันจะมีคนเลือกหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ไม่แน่ใจนะเพราะพวกชาตินิยมมันเยอะเหลือเกิน นะอ่าพวกพวกชาติชาตินิยมก็มีอะไรเศรษฐกิจใหม่พวกอ่าอะไรต่ออะไรเยอะบาน พวกแตกมาจากพรรคลุงป้อมลุงตู่บานชาตินิยมนั่นแหละ เวลาเลือกตั้งจริงๆนะมันไม่มีใครเลือกพรรคเล็กหรอก มีใครจะไปเลือกพรรคเล็กมีผมว่าไม่มีละ นะครับไม่มี นะเวลาเราเชียร์แล้วก็เชียร์ไปครับเป็นเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงในโซเชียลแต่เวลาจริงๆไม่มี นะครับเข้าใจนะอืม อืม นะครับอันนี้ก็คือพูดกลางๆใครไม่พอใจก็กดออกไปแค่นั้นไม่เป็นไรผมผมจัดรายการสบายๆบางคนบอกเกลียดหน้าอ่าพี่เดจังเลยอะไรก็กดออกไปไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะรายการผมก็เป็นคนอย่างเนี้ย ก็เป็นเสรีภาพ นะครับอ่านะครับนี่อะไรผมเลือกส้มเพราะแนวคิดเดียวกันนะครับนะ คนใต้ก็ส้มหมดเขตเมืองเขตอะไรต่างก็ว่ากันไปส้มน้ำเงิน ผมว่าคู่นี้ก็น่าจะจับมือกันได้ นะเพื่อไทยกล้าทำหรือเปล่าเอาว่ากันไปก็ประมาณนี้ละ บางพรรคจะส่งเสาไฟฟ้าลงคนก็เลือกอืมนะอย่าไปดูถูกประชาชนนะคงยากมั้ง อ่านะครับอืมนะครับนะใครไม่ชอบผมก็กดออกไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมตรงไปตรงมาเราอยากได้ เอฟ ซี แบบทำมาหากิน นะครับนะอืมนะครับอยากจะได้คนทำมาหากิน วันๆตื่นขึ้นมาก็คิดเรื่องทำมาหากินบ้าง นะครับไม่ใช่พูดแต่เรื่องไม่ดีอะไรต่างนะ นะครับคดีของนานา นะครับคดีของนานานะครับ นะครับที่โดนแจ้งข้อหาฉ้อโกงอะไรต่างเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีข่าวทนายความผู้ต้องหาเขาก็พา สามีนานาไปรับ ไปไปพบพนักงานสอบสวน นะครับนะก็มีข่าวว่ามีคนไปแจ้งเขาฉ้อโกงอะไรต่างคือขออนุญาตกราบเรียนนะ เวลามีคดีความต่างๆในชั้นโรงพักเนี่ยมีคนไปแจ้งความไปกล่าวหาใครเนี่ยคนที่ถูกกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะ ไม่ว่าจะนานาหรือเวหรืออะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เขาตกเป็นคนที่โดนกล่าวหาประเทศไทยมันเป็นระบบกล่าวหาใครจะกล่าวหาใครก็ได้ก็ไปบอกตำรวจเขาไอ้นี่โกงกู นะครับเพราะนั้นก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับเขายังไม่ได้กระทำความผิดแต่สังคมก็ตัดสินไปแล้ว อืมสังคมก็ตัดสินไปแล้วว่าเขาทำผิดไปโกงเพื่อนโกงอะไร ปลอมเอกสารตัดสินไปหมดแล้ว นะครับนะสังคมเชื่อไปแล้วเมื่อวานนี้ทนายสายหยุดยังบอกเลยโอ้โหเนี่ยดูดิ ลูกความผมนี่ลำบากแล้วเปิดร้านตัดผมไม่มีคนมาตัดแล้วลำบากสังคมประนามพิพากษาไปหมดแล้ว ขอโอกาสให้ลูกความผมได้ตัดผมมาหาเงินมาใช้หนี้ก่อนนะครับนี่สายหยุดเขาว่ากันคือทุกวันนี้ ผมอยากจะขออนุญาตกราบเรียน นะครับคนไทยเนี่ย อืมนะครับคนไทยเนี่ยนะครับเวลามีข่าวอะไร นะครับอ่าเขาบอกว่าคนนี้โกงเชื่อเลย บอกนานาโกงก็เชื่อ นะครับบอกใครโกงเชื่อหมด ทั้งๆที่เป็นแค่อะไรฟังความข้างเดียวก็ค่อยฟังให้มันรอบด้าน แต่พยานหลักฐานเบื้องต้นมันก็ทำให้เชื่อว่าเอาเงินเพื่อนไปแล้วยังไม่คืนส่วนจะเป็นฉ้อโกงจะเป็นแชร์ลูกโซ่ก็เป็นเรื่องของตำรวจ ตำรวจเขากล่าวหาว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ก็ก็ตามนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ผู้ต้องหาก็ต้องไปแก้เอาแต่ว่าสังคมก็เชื่อไปแล้ว โกงเงินเพื่อนอะไรก็ว่าไปแต่ว่าในโลกแห่งความในในหลักกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปแล้ว ต้องไปสืบพยานต้องอะไรฟังความให้รอบด้าน นะแต่ว่าถ้าเราเอาเงินเพื่อนไปเนี่ยไม่ว่าแพ่งหรืออาญาไม่ว่ากู้ยืมหรือร่วมลงทุนเนี่ยเราเราไม่คืนเขา สังคมก็ประนามแล้ว ประนามอ่ะ เอาเงินเพื่อนไปแล้วไม่คืนเนี่ยสังคมประนามหมดอ่ะ ดารงดารานางงามนางแบบอะไรเสียเสียชื่อหมดอ่ะ เยอะแยะ นะครับเสียชื่อหมดถ้าเอาตังค์เข้าไปแล้วไม่คืนไม่ว่าจะยืมจะร่วมลงทุน จะอะไรก็แล้วแต่ จะดอกเบี้ยผิดกฎหมายหรืออะไรคือคนประนามเอาตังค์เข้าไปแล้วไม่คืน สังคมประนามอยู่แล้ว อืมเข้าใจนะ อืมเข้าใจนะจ๊ะ เพราะนั้นก็อย่าอย่าให้ใครยืมเงินอย่าค้ำประกันอะไรคือคนสมัยนี้มันเชื่อถือยากฟังพี่เดนะ ถ้าใครอยากจะทำมาหากินอยากอะไรสร้างสรรค์มาฟังพี่เดไอ้ชอบชอบด่าชาวบ้านเนี่ยผมอยากจะเชิญให้คุณกดออกไปฟังช่องอื่นผมก็อยากจะได้ ได้เรตติ้งเยอะอยากจะได้คนทำมาหากินมานั่งฟัง นะครับวันๆนั่งด่าชาวบ้านไม่เกิดประโยชน์เสียเวลา มะเร็งมะเร็งรับประทาน เอาคนสร้างสรรค์ทำมาหากินมาฟังพี่เดดีกว่า นะตื่นขึ้นมาก็ อวยพรกันขอให้มีความสุขความเจริญกันอะไรอย่างนี้ดีกว่า นะครับอ่า อ่าอ่าทนายเสือเอสโซทนายกำนันสุเทพใช่ใช่เมื่อวานนี้เจอเจอพี่เสือแกอายุหกสิบห้าแล้วผมหกสิบสามห่างกันสองปี นะพี่เสือแกเป็นคนคุยสนุกเมื่อวานนั่งคุยตั้งนานถ่ายรูปไหมบอกพี่ขออนุญาตนะ พี่หล่อชิบหายเลยขอถ่ายรูปหน่อย นะเออแกหล่อ แกเป็นคนความจำดีมากเลยแกแกออกรายการทีวีเมื่อวานนี้แกนั่งบอกพี่เสือเรื่องราวเป็นไงไงแกเล่า พอแกเล่าแป๊บเดียวก็บอกโอ้ยพี่เสือ พี่เสือนี่แกเป็นคนพูดจริงนะแก แกพูดความจริงในทีวีทุกช่องเหมือนกันหมดเลยเมื่อวานนี้แกนั่งเล่าผมยกมือไหว้บอกโอ้ยพี่นี่ความจำดีนะแกจำได้หมด คนอายุตั้งหกสิบห้าแล้วความจำดีเนี่ยทนายของพี่สุเทพแกนำกปส เรื่องความจำดี ผมหกสามนี่จำเสื่อมแล้ว อ่ากินไวน์แล้วก็บอกยังไม่กิน นะครับอ่านะแต่บางคนก็เป็นคนความความจำเสี่ยงเสื่อมแบบต้องขึ้นศาลเช่นเป็นหนี้เขาบอกว่าใช้แล้วทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ใช้หนี้ก็มี แกแกเป็นคนความจำดีที่ผมชอบแกนะก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปแก นะครับนะก็แกเป็นผู้ใหญ่แกว่าเราเราเด็กกว่า นะครับอ่านะเอ่อ นะครับเนี่ยแหละคุณเดชาเปลี่ยนเปลี่ยนความคิด